ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้ 130 เจ้าโคมัตสึ เจ้ามหาโหด เจ้ามหาโหดเนาะ หาเงินยากครับเจ้าโคมัตสึนี่นะ ตีเหล็กสายจนจัด เราสิปังปังปัง โอ้ เราสิเปิดตามชาติละตันบ่เนาะ ตีเหล็กสายจนจัดเนาะ เจอกับ ไว้แค่นี้เนาะ ชมไว้ไป เที่ยวแรกแหกมันไปจวดจาด แรงกว่านั้นอีก เออ ออกเบาๆ ไม่ขึ้นนะ เอา ตีเหล็กออกไหม โอ้ มา ไอ้ป๊อปปี้ออก นี่ออกได้บ่ ได้บ่ได้ก็ต้องออกแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าเราแต่งทางไว้แล้วเรียบร้อย เตรียมออก เตรียมเคลื่อนย้ายพุ่นนะ นี่สมมุติให้สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเอา น้ำมาท่วมอีกตามเดิม รถ 10 ล้อก็อยู่แก้ว น้ำมาเบิด โอ้ ลงขอโทษขออภัยเจ้าทางนั้นกัน เจ้าแคท 313D2GC นี่ของแท้ครับ ถ้าใครซื้อรถต้องซื้อแคท เป็นรถตลาด รถยี่ห้อ เจ้าโคมัตสึนี่ รถมหากาพย์ สายงาน โอ้ ต้องเว้าหลังไมค์ครับ ไม่โฆษณาให้ เพราะว่าต้องคุยหลังไมค์ แต่เจ้าแคทนี่ของแท้ เฮ็ดงามซับตับ คนอยู่วัดอยู่อันนี้น้ำปานทะเลทรายครับ ดูครับ น้ำใสอ่างต่าง ทั้งหมดอยู่ในน้ำพุดชิวดิน บ่ได้ย่างดอกทางนั้น อันนี้เฮ็ดใหม่ เครื่องสูบน้ำ นี่ซื้อมาใหม่บักใหญ่พุ่นน่ะ สูบเติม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 อยู่พุ่นน่ะ เบิดน้ำมันพุ่นละ 200 ลิตรเนาะ สูบน้ำอยู่บริเวณนี้ก็เจ้าแคท 313D2GC ของแท้ครับ ถ้าใครเล่นอยู่นี่ศึกษาได้ครับ แมคโคร รถดำ รถอะไรศึกษาได้ในน้ำปานทะเลทราย โอ้ สาวมานอนตรงนี้เรา เอา เป็นเสียงสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เจ้า ตลาดจัก แต่ว่าคนซื้อดี แต่ว่าการทำงานเนี่ย เอ้ย บ่อยากเว้าครับ บ่อยากเว้า เอา ระดับเฮาหาระดับอยู่ งามซับเล่นระดับ เล่นระดับของแท้ไปแล้วครับ เป็นดินดาน แต่บ่ลงครับ แล่นสันล่างก็บ่ได้ออกน้ำ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ หจก.นามศรีรุ่งเรือง 0831035577 ใครสนใจงานการติดต่อได้ครับ แล่นระดับขับไปเนาะ ปีนี้งานหลาย งานหลาย หลายงานในก็หลาย เอา ผู้ใดมีงานการก็ทักทายเข้ามาเด้อ เอิ้นไปเฮ็ดนำก็ได้ครับ หรือบ่มีงานก็มาเฮ็ดนำกัน แต่ว่าเงินนี่ปากเปล่าเงี้ยวเลยครับ เฮ็ดได้จั่งได้ เฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็บ่จ่าย เพราะว่าเป็นงานหลวงครับ งานชาวบ้าน เงินก็ตามมาไคแน่ เอา ถ่ายมุมใดแน่วะ เดี๋ยวน้ำ บ่ได้เฮ็ดงานยาก อัดน้ำบ่ทันนี่ โอ้ย บ่ได้สิแตกนี่นะครับ มาก หน้าแล้งจะยังมีน้ำมาท่วม มาแหกมัน มื้อแรกสิหมานบ่ บ่ต้องแถวป๊อกปี้ เอา ท่านผู้ชมเอ้ย เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ เอาออกแรงๆ แรงๆ ถ้าออกเบาๆ ออกไม่ได้ครับ ทางแดงสิแล่นตามเจ้าไป 5 มื้อแล้ว ออกได้บ่ ได้บ่ได้ก็ต้องออกละ เพราะว่าบ่ออกก็ใกล้สิ้นเดือนมันสิ้นใจแล้ว บ่มีเงินใช้ เอา จวด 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 ไปแล้ว จวด จวดไปแล้ว เอา ไป แต่งทางอย่างเดียว เทคโน สวัสดีครับผม